ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ขณะที่เหม่อลอยไปสู่ห้วงคำหนึ่งอันไกลแสนไกล ดารัตก็สะดุ้งโหยง เมื่อสาวใช้ตรงเข้ามากระซิบกระซาบโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว คุณหนูเจ้าขา อุ๊ย ตกใจหมด มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ขอโทษค่ะคุณหนู สาวใช้ขอโทษเสียงเบาหวิว ท่าทีกริยาเหมือนกำลังจะบอกความลับสำคัญ ไม่อยากให้ใครได้ยินนอกจากคุณหนูของหล่อนเพียงผู้เดียว มีอะไร ทำท่าลับๆล่อๆ พอเริ่มสัมผัสถึงท่าทีของสาวใช้ เธอจึงกระซิบเบาบ้าง คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อครู่น้อยขึ้นไปเสิร์ฟน้ำในห้องประชุมของคุณท่าน พอน้อยเดินกลับออกมา ก็มีผู้ชายคนหนึ่งตามออกมา แล้วลากน้อยเข้าข้างเสา ตาย ใครกันทำกับน้อยได้ขนาดนี้ เลวที่สุด ไม่น่าเชื่อว่าที่ปรึกษาคุณพ่อจะมีคนต่ำๆแบบนี้ แล้วน้อยหนีรอดพ้นเงื้อมมือผู้ชายคนนั้นมาได้ยังไง ไม่ใช่ คุณหนูขา ฟังน้อยให้จบก่อนสิคะ ไม่ใช่อย่างที่คุณหนูเข้าใจหรอกค่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรน้อย เขาตามออกมาแล้วยื่นของขวัญกล่องหนึ่งให้ บอกให้น้อยเอาไปไว้ในห้องนอนของคุณหนูเจ้าค่ะ ดารัตขมวดคิ้ว แปลกใจที่หนึ่งในที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของบิดา มอบของขวัญวันเกิดให้แก่หล่อน แต่กลับไม่ยอมมามอบด้วยตัวเอง ช่างมีลับลมคมในเสียจริง คนที่เขาให้ของขวัญฉันเขาชื่ออะไรน้อยรู้ไหม เขาไม่ยอมบอกเจ้าค่ะ แต่บอกว่าเมื่อคุณหนูเห็นของขวัญก็จะรู้เองว่าเขาเป็นใคร หรือจะเป็นบุรุษหนุ่มนิรนามผู้นั้น หัวใจหญิงสาวกระตุกวูบ ของขวัญชิ้นนั้นอยู่ในห้องนอนฉันใช่ไหม สาวใช้พยักหน้าหงึก เอางี้นะ ถ้าคุณแม่หรือแขกในงานถามหาฉัน น้อยก็บอกเขาไปว่าฉันไปเข้าห้องน้ำแล้วกันนะ นี่แสดงว่าคุณหนูจะขึ้นไปดูของขวัญเลยหรือคะ ใช่ ฉันจะต้องรู้ความจริงให้ได้ ก่อนที่ผู้ชายที่ให้ของขวัญฉันจะออกจากที่นี่ อย่าลืมที่ฉันสั่งแล้วกัน ที่สำคัญห้ามบอกใครถึงเรื่องนี้เป็นอันขาด เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ น้อยรับคำแข็งขัน ไม่กี่นาทีต่อมา ประตูห้องส่วนตัวของดารัตก็ถูกเปิดและปิดลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่ลืมที่จะกดล็อกให้เรียบร้อย จากนั้นก็รีบกวาดตามองหาสิ่งที่ต้องการมาดูให้รู้แน่ ของขวัญกล่องเล็กๆ ที่สาวใช้คนสนิทวางไว้ห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญสีขาวบริสุทธิ์ แม้แต่ริบบิ้นเล็กๆ ที่ผูกเอาไว้ก็เป็นสีขาว วางบนโต๊ะหนังสือมุมห้อง หญิงสาวรีบคว้ามาเปิดออกดู แหวนสีม่วงรูปดอก Forget me not หญิงสาวอุทานเสียงแผ่วเบาแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความดีใจเป็นล้นพ้น มือเรียวค่อยหยิบแหวนดังกล่าวขึ้นมาประคองชิดอกอย่างถนอม อย่างไม่ตั้งใจ น้ำตาแห่งความปิติไหลอาบสองแก้ม แหวนพลาสติกหัวแหวนเป็นดอก Forget me not สีม่วง อันมีความหมายว่าอย่าลืมฉันวงนี้ อาจดูไร้ค่าในสายตาของผู้อื่น แต่สำหรับดารัตแล้ว มีค่ายิ่ง เพราะนี่คือตัวแทนแห่งคำมั่นสัญญา ที่เป็นเสมือนสัตย์วาจาของบุรุษหนึ่ง ว่าจะรักเธอและไม่ลืมเธอ ตราบจนวายปราณ เขากลับมาแล้ว หญิงสาวพร่ำบอกตัวเอง น้ำตายังรินหลั่งเงียบๆ เขากลับมาจริงๆ กลับมาหาเธอตามที่เคยลั่นสัจจะวาจาเอาไว้ เมื่อนานมาแล้ว นานมาก แต่เธอก็ไม่เคยลืม ทั้งที่ขณะนั้นก็ยังเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ ดวงตางามหลับพลิ้ม ขนตายาวงอนจับกันด้วยหยาดน้ำตา แต่ในม่านตาที่หลับกลับปรากฏภาพแห่งอดีต
นี่อะไรคะ
เด็กหญิงวัยเพียง7 ขวบ เอ่ยถามเด็กชายหนุ่มน้อย ร่างผอมยาววัย13 เพื่อนเล่นคนสนิทที่เล่นกันมาตั้งแต่จำความได้ แหวนไง แหวนรูปดอกไม้ สวยไหม
สวย ตัวให้เราเหรอ
เด็กสาวไม่เคยเรียกเพื่อนเล่นวัยมากกว่า6 ปีเต็มว่าพี่ เด็กหนุ่มคอยบอกตั้งแต่ครั้งแรกที่ทั้งสองพบกัน ในขณะดารัตแอบหนีพี่เลี้ยงมาเที่ยวตามลำพัง ว่าไม่ให้เด็กหญิงวัยอ่อนกว่าเรียกเขาว่าพี่ แต่เราไม่ชอบ เด็กหนุ่มยืนกรานแววตาคุนๆไม่ว่าเด็กหญิงจะยกเหตุผลใดมากล่าวอ้าง ถ้าตัวเรียกพี่เราจะไม่เล่นด้วย เพราะกฎของเราคือจะไม่เล่นกับเด็กอายุต่ำกว่า และเราจะถือว่าตัวได้บุกรุกอาณาเขตของเราด้วย การเล่นคนเดียวย่อมไม่สนุกเท่ากับมีเพื่อน เด็กหญิงจึงจำใจยอมรับข้อเสนอ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอจึงไม่เรียกเขาว่าพี่ แต่จะเรียกเขาอย่างคนวัยเสมอกันเรื่อยมา จวบจน ความยอกแสยงใจปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความรวดร้าว ทำไมเธอจะจำไม่ได้ ว่าเขาเป็นคนสวมแหวนวงนี้ให้เธอด้วยมือเอง พร้อมกับวาจาคาดคั้นเป็นจริงเป็นจังนัก สัญญากับเราได้ไหม ว่าตัวจะสวมแหวนวงนี้ตลอดไป เด็กหญิงพยักหน้าหงึก วาดแขนกระดกนิ้วมองแหวนราคาถูก แถมมากับขนมเด็กๆอย่างภูมิใจ ที่ได้เป็นเจ้าของ จำไว้ละกัน ถ้าวันไหนเราไม่เห็นตัวสวมมัน เราจะขอคืน แล้วจากนั้นเราก็ขาดกัน เด็กหญิงไม่รู้เลย ว่านั่นคือความตั้งใจจริงของเด็กชาย กระทั่งเขาทำตามปากว่าอย่างชนิดไม่ยอมรับฟังคำอธิบายของเธอเลย แต่วันนี้เขาคืนแหวนวงนั้นแก่เธอ จะให้เข้าใจอย่างไร นอกจากว่าเขาหายโกรธ และกำลังทวนคืนอดีตที่เคยมีต่อกัน เพราะเขานั่นเองที่เคยบอกเธอ ว่าเมื่อใดที่เขาหายโกรธ มีความรู้สึกดีๆต่อเธอ เขาจะมอบแหวนที่เขาริบคืนนี้แก่เธอ ดารัตปรับสีหน้าปรับอารมณ์ได้แล้ว หลังจากเพ่งมองแหวนแทนใจของใครคนหนึ่ง อยู่เป็นนานสองนาน จึงกลับลงมาที่งานอีกครั้ง แต่แทนที่จะรับแขก เธอกลับเดินตามหาสาวใช้คนสนิทจนพบ ฉันมีเรื่องอยากให้น้อยช่วย คุณหนูจะให้น้อยช่วยอะไรหรือคะ น้อยมองหน้าคุณหนูที ก้มลงมองกระดาษที่หล่อนส่งให้ที หรือคุณหนูปิ๊งใครในงานเข้าแล้ว จะส่งจดหมายรักหรือเจ้าคะ สาวใช้เริ่มทะเลนขึ้นอีกครา แต่เมื่อมองเห็นสายตาดุๆของนายสาวส่งมา หล่อนก็เก็บอาการทันที แม้จะอายุมากกว่า แต่ดารัตก็เป็นนายจ้าง ฉันอยากให้น้อยเอาจดหมายของฉัน ไปให้คนคนหนึ่ง หญิงสาวอธิบายอย่างร้อนใจ เกรงว่าโน้ตของเธอ จะไม่ถึงมือผู้รับตามที่ปรารถนาเอาไว้ ใครหรือคะ เจ้าของกล่องของขวัญที่น้อยเอาไปไว้ในห้องของฉันไงล่ะ อย่าให้ใครจับได้นะ แล้วก็ต้องส่งให้ถึงมือเขา จำเอาไว้นี่เป็นความลับ ค่ะ ลับค่ะ ลับสุดยอด น้อยรับปาก แต่แล้วก็ขมวดคิ้ว แล้วน้อยจะเอาโน้ตของคุณหนูไปให้เขาได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อตอนนี้เขากำลังประชุมอยู่กับคุณท่าน จะเลิกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย ถ้าน้อยหายไปคุณหญิงท่านต้องสงสัย ว่าน้อยอู้งานแน่ๆเลย คำพูดของสาวใช้ทำให้ดารัตตรึกตรอง แล้วในที่สุดหล่อนก็คิดหาวิธีการได้ เอางี้ น้อยเอาเค้กขึ้นไปเสิร์ฟที่ห้องประชุมนะ เสิร์ฟให้เขาเป็นคนสุดท้าย หาโอกาสส่งจดหมายให้เขาตอนนี้แหละ แล้วเขาจะรู้หรือคะ ว่าใครส่งมา ดารัตยิ้ม แววตามั่นอกมั่นใจยิ่งนัก รู้สิ เขารู้ดีทีเดียวแหละ ดารัตพูดเสียงมั่นใจ ในตาฉายประกายวับ